วัฒนธรรมมาต่อยอดมาทำให้คนรุ่นใหม่หันมามองทั้งได้สองประเด็นคือเรื่องการท่องเที่ยวและเรื่องของกับวัฒนธรรมไทยด้วย
จะบอกว่ามันผิดไหมมันเบี่ยงเบนไปจากที่ควรจะเป็น
จริงเราไม่ได้ห่วงเรื่องการฟ้องแต่เราคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เราก็ยอมถอยในการแก้ไขให้ในการตัดต่อแก้ไขให้อย่างเงี้ยจนกว่าจะพอใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงวันทันเหตุการณ์วันพฤหัสบดี 22 กันยายน 2559 ค่ะ อยู่กับคุณภาสิทธิ์อภิญญาวาสและดิฉันอริศรากำธรเจริญค่ะ
ทันเหตุการณ์แรกนะครับปัญหาดราม่ามิวสิกวิดีโอเที่ยวไทยมีเฮหลังจากที่มีการร้องเรียนครับว่าหนึ่งในตัวละครที่ดำเนินเรื่องในมิวสิกวิดีโอนี้คือทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครในวรรณคดีเขาบอกว่าเป็นศิลปะชั้นสูงแต่ว่าพอมาอยู่ใน
ค่ะ
MV นี้ออกไปในแนวตลกขบขันมีแคะหนมครกมีอะไรต่างๆนานาก็เลยร้องเรียนกันมานะครับล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ประชุมครับจะหาทางออกร่วมกันนะครับโดยคุณอภินันท์โปสยานนท์ครับปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการประชุมหารือร่วมกันกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกรมศิลปากรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับคุณอภินันท์โปสยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าการประชุมวันนี้เนี่ยเป็นการหารือเพื่อจะหาข้อสรุปร่วมกันทั้งบทและเนื้อหาในการนำเสนอกริยาท่าทางการแสดงหรือแม้แต่การทำกิจกรรมต่างๆของตัวละครใน MV นี้ ซึ่งสำหรับ MV เที่ยวไทยมีเฮเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์ถ้าหากว่าฉากไหนที่ไม่เหมาะสมอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ไม่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมก็คิดว่าน่าจะมีข้อสรุปที่ดีเข้าใจตรงกันนะครับ
ขณะที่นายวิรัตก่อสันติมุขขัง ซึ่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าตนไม่เห็นด้วยกับ MV นี้ เนื่องจากในฐานะคนแสดงโขนทุกคนเป็นศิษย์ที่มีครู ไม่หวั่นว่าจะถูกมองว่าเป็นพวกอนุรักษ์ ซึ่งมองว่าก่อนการถ่ายทำ MV ควรจะนำบทมาให้ตรวจสอบรายละเอียดก่อน เพื่อให้การถ่ายทอดนั้นออกมาถูกต้อง แต่ว่าการถ่ายทำ MV โฆษณาเที่ยวไทยมีเฮครั้งนี้ ผู้ผลิตไม่เคยติดต่อ ไม่เคยปรึกษากับกระทรวงวัฒนธรรม
ทางด้านคุณธีรพัฒน์ทองนิ่มผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมก็ยืนยันครับว่ากลุ่มนักวิชาการยังไม่ได้ฟันธงว่า MV ดังกล่าวถูกหรือผิดผิดจารีตประเพณีหรือไม่คนที่จะตัดสินเนี่ยคือคนดูนะฮะลองฟังเสียงของปลัดนะครับแล้วก็ผู้ช่วยอธิการบดีครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรือศิลปะหรือต่างๆเนี่ย มันต้องมีการเขียนบทมันต้องมีการเขียนสคริปต์นะครับแล้วมันต้องมีการเตรียมการ ผู้เขียนบทก็ต้องไปเตรียมให้นักแสดง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยมาแสดงแล้วก็เป็นบทต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราจะได้มีการศึกษาร่วมกันนะครับทั้งทางภาค รัฐและภาคเอกชนนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ย จะได้ไม่เสียเวลานะครับว่าออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวฝ่ายนั้นก็ไม่พอใจเดี๋ยวฝ่ายนี้ก็เห็นว่าไม่เหมาะสมมันจะได้เกิดความเข้าใจแล้วก็ทุ่นเวลาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเราประชุมกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีข้อสรุปแต่ผมอยากจะมองว่าเป็นการสรุปที่ดีนะครับ
ผมไม่ได้พูดว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมหรือไม่เป็นการทำลายผมตัดสินไม่ได้แต่คนที่ตัดสินได้คือคนที่ดูทั่วไป คุณต้องดูว่า กาละและเทศะ จารีตมันมีอยู่นะครับคุณต้องเข้าใจด้วยโขนของเรามันมีจารีต นะครับมันมีจารีตมันไม่ใช่ว่านึกอยากจะหยิบอะไรขึ้นมาทำก็ได้
เรื่องนี้ถูกมองในหลายมุมนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาไปขึ้นหิ้งทำไมไม่เอาออกมาทำเป็นรูปแบบที่จะได้ช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมบางคนก็บอกว่าอ้าวแต่เขาเป็นศิลปะชั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับทางด้านผู้กำกับ MV เที่ยวไทยมีเฮครับคุณบัณฑิตทองดีก็บอกว่าขณะนี้กำลังรอคำสั่งว่าจะให้มีการปรับแก้ MV หรือไม่และถ้าหากปรับแก้จะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเพราะว่าที่ทำ MV ชิ้นนี้ออกมาก็มีจุดประสงค์ที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวเท่านั้น ทั้งนี้หลังจากที่มีข่าวว่า MV อาจจะถูกแบนตัวเองในฐานะผู้กำกับก็รู้สึกตกใจเพราะไม่คิดว่าเนื้อหาในมิวสิกวิดีโอจะสร้างความเสื่อมเสียเพราะก่อนที่จะมีการถ่ายทำก็มีการไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมมีการกลั่นกรองอย่างรอบคอบแล้วก็ใช้คอนเซปต์ต้องการให้ทศกัณฐ์ใน MV เนี่ยเหมือนกับยักษ์ที่ยืนอยู่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิมองเห็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยก็อยากให้ทศกัณฐ์ใน MV ของเรื่องได้ท่องเที่ยวไปทุกที่เหมือนกับนักท่องเที่ยวบ้างไม่ใช่ยืนอยู่เฉพาะที่สุวรรณภูมิเท่านั้น
ค่ะ
เช่นกันนะครับเรื่องราวทั้งหมดจึงเกิดขึ้นตามเนื้อหาของมิวสิกวิดีโอครับอย่างไรก็ตามคุณบัณฑิตก็ยินดีที่จะพูดคุยหาทางออกร่วมกันกับทุกฝ่ายนะครับฟังเสียงผู้กำกับ MV ครับ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคำสั่งแก้ไขหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของ ทางคนที่ตำหนิเรา จะทำจะแก้ไขยังไง หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะทางกระทรวงเนี่ย ก็มีการหารือกับเราเหมือนกันว่าเรื่องนี้อาจจะให้จบด้วยดี ไม่มีครับไม่มีตอนนี้ไม่มีการประสานมาทางผอ.รัตดาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นช่วงที่ทุกคนก็ แถลงดีแคร์เรื่องของตัวเองจะฝั่งของตัวเองทั้งสิ้นซึ่งผมก็จริงๆก็อยากจะหาจุดลงตัวอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ฮะถ้าในเมื่อสังคมมันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็อยากจะจริงๆอยากหารือกันดีๆแล้วก็มาคุยกันดีว่าจะทำไงต่อไปกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้สังคมไม่อยากให้แก้ทุกคนให้กำลังใจอย่างดีนะครับคนที่ไม่รู้จักแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็แอบเข้ามาใน Facebook มาใน inbox เข้ามาชมให้กำลังใจให้ก็มาชื่นชมอะไรเราก็เลยมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เราเสียใจหรือว่าที่เราท้อแท้วันนั้นอ่ะ มันจะมีคนเห็นคุณค่าเห็น ความสำคัญของเราเห็นสิ่งที่เรากระทำเห็นความสิ่งดีงามที่เราตั้งใจทำในงานของเราก็เลยคิดว่าตอนนี้กำลังใจก็กลับมาเยอะมากครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ากระทรวงวัฒนธรรมประชุมเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้เองยังไม่ได้ข้อสรุปพรุ่งนี้ประชุมใหม่อีกหนึ่งรอบครับคราวนี้จะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านโขนแล้วก็ผู้ผลิตมาให้ข้อมูลทั้งหมดเลยดังนั้นจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแบนมิวสิกวิดีโอนี้หรือว่าสั่งให้แก้ไขอะไรอย่างไรเลยนะฮะก็เดี๋ยวรอฟังวันพรุ่งนี้จากกระทรวงวัฒนธรรมว่าจะประชุมแล้วได้ข้อสรุปหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะมีมุมมองจากนักวรรณคดีศึกษาด้วยนะคะที่มองว่าพอไปดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะถือว่าเป็นการปรับตัวของตัวละครในวรรณคดีก็คือทศกัณฐ์ปรับตนให้เข้ากับยุคสมัยค่ะ
อ๋อเขามีเหตุผลนะ
มีเหตุผลใช่ค่ะมิวสิกวิดีโอเรื่องนี้ยังธำรงไว้ซึ่งตัวละครในวรรณคดีนี่คือการให้สัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สหโรจน์กิติมหาเจริญเป็นอาจารย์ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออกของคณะมนุษยศาสตร์รามคำแหงค่ะบอกว่าไม่ได้มีกฎระเบียบข้อไหนระบุว่าห้ามสวมองค์หรือชุดตัวละครในวรรณคดีออกมาแสดงแต่ในมุมมองของบางคนอาจจะมองว่าโขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงต้องเล่นในพื้นที่จำกัดในวังในเวทีการแสดงไม่ควรนำมาเป็นเรื่องของตลาดทั่วไปแต่ถ้ามองในมุมของนักวรรณคดีศึกษาแล้วโขนหรือตัวละครในวรรณคดีต้องเข้าถึงทุกคนในมิวสิกวิดีโอเที่ยวไทยมีเฮเนี่ยแหละค่ะอาจารย์บอกว่ายังธำรงไว้ซึ่งตัวละครในวรรณคดีไม่ได้มีการดัดแปลงหรือว่าปรับแต่งรูปลักษณ์ให้ผิดเพี้ยนไปจึงมองว่าไม่มีส่วนไหนที่ดูแล้วไม่เหมาะสมและก็ไม่ได้เป็นการย่ำยีแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการปรับตนให้เข้ากับยุคสมัยและเป็นผลดีมากกว่าด้วยจะยิ่งทำให้คนสนใจมากขึ้นแล้วก็อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ชมมิวสิกวิดีโอนี้อยากจะไปดูโขนมากขึ้นฟังเสียงของอาจารย์ค่ะ
มันเป็นการปรับปรน คำว่าปรับปรนเนี่ยคือพยายามที่จะปรับให้วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยมันยังคงเคลื่อนไหวใช่ไหมครับมันคือตัวต้นแบบเนี่ยมันยังมีอยู่แต่คนทำหรือว่าคนที่คิด MV นี้หรือเนี่ยเขาอาจจะพยายามที่จะให้ตัวดำรงอยู่เนี่ยพยายามแปลรูปให้ คนข้างนอกเข้าใจมากขึ้นผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าทำให้คนเนี่ย เห็น ตัวทศกัณฐ์นะครับเขาอาจจะแปลกใจว่าถ้าคนที่ไม่เคยอ่านวรรณคดีหรือเด็กเล็กๆเนี่ย อุ้ยนี่คือตัวนี่คืออะไร ทำไมอุ้ยยักษ์น่ากลัวอะไรอย่างนี้ผู้ปกครองอาจจะบอกเนี่ยคือทศกัณฐ์นะ มันเป็นการจุดประกายให้เด็กเนี่ยซึ่งอยู่ข้างนอกที่เขาไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เขาอาจอะไรครับอาจจะสนใจ แล้วนำไปสู่การศึกษาของเขาในขั้นสูงต่อไปได้ถ้าทศกัณฐ์ที่ออกมาแสดงเนี่ยเกิด ไม่สวมหัวโขนสิแต่มีอะไรที่มันแปลกประหลาดมากกว่า ที่เราเห็นใน MV เนี่ย อันนั้นสิผมว่าน่าจะเป็นการทำลาย
อาจารย์ยังบอกด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการนำตัวละครในวรรณคดีออกมาแสดง ถ้าย้อนไปเนี่ยเคยมีโฆษณายี่ห้อหนึ่งนำพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรมาเป็นตัวแสดง ปรากฏว่าคนดูชอบ หรือการรณรงค์ของหน่วยงานภาครัฐก็เคยมีการนำหนุมานมาเป็นตัวแสดงค่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็ไปแสดงความคิดเห็นกันได้ใน Facebook ของเรานะครับ
ค่ะ
Facebook เที่ยงวันทันเหตุการณ์พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะโพสต์ข่าวนี้เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าแต่ละท่านคิดเห็นกันอย่างไรก็หลากหลายนะครับเดี๋ยวรอฟังข้อสรุปจากกระทรวงวัฒนธรรมวันพรุ่งนี้น่าจะรู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ
มาดูสถานการณ์น้ำของแม่น้ำ